ชวนได้ไปเล่นรีโป้ไป
เส้นตรงยามค่ำคืนไป
ทำไมอ่ะ
Are you ready แต่มันขึ้น
ใช่ใช่
not ready ให้กู
มึงก็กดสิ
คือเหี้ยวะ
ไอ้เกมกอล์ฟอีกแล้ว
<chuckles>
แล้วทำไมหน้าจอกูดำวะ
ไม่ถึง
ไม้อย่างจี๊ดอะ
หน้าจอมึงไม่ได้ดาวไอ้เบตุมันใหญ่
ถ้าเลี้ยวซ้ายมันคือแบบปกติเลี้ยวขวามันผิด
เลี้ยวซ้ายอ่ะ
หากมีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวขวาไปทางซ้ายกันซ้ายหนึ่ง
ปกติ
ก็ไปซ้ายไปซ้าย
หนึ่ง
อันแรก
กลายเป็นหนึ่ง
โอ้ยทำไมกูเห็นตะกี้มันมีคนใส่แมวน้ำเหี้ยมันปิดคุมกูอยู่วะ
ไม่กูเป็นไก่อ่ะ
พวกมึงทั้งคู่อะไร
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยผีกระสืนกระสืนมาเพลง
กระสือกระสือ
โคตรก๊อปอะก๊อปแบบเต็มที่อะ
โอ
โคตรแหลก้
ยลิขสิทธิ์
ปิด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 
ปิดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แดก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กล้วยใครอ่ะกล้วยตานีตาหวีเหี่ยว
เอา
เฮ้ยสวัสดีครับ
แบบกูไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหัว
เฮ้ยตัวเอ้ย
เออ
เฮ้ยเต้ฮันแน่ทำอะไรช้า
เอ้ย
ไม่เห็นหน้า
แฟนมึงเปล่าไว้แฟนมึงเปล่า เมาเมาแล้วขับเมาแล้วขับ
สักพักกลับไปศูนย์นี่ร้องไห้ ไอ้
อ้าว
ศูนย์จริง
<chuckles>